กิ๊บรู้สึกเห็นเคยเห็นนะคะรถบรรทุกหมู รถบรรทุกไก่ที่แออัดแน่นๆเข้าไป นะคะโอ้โหหมูเขาก็อยากจะดิ้นอยู่นะคะมันแคบๆไก่ก็เหมือนกันดูเขาอยากจะดิ้นดิ้นอยู่นะคะมันรู้สึกถึงความ ถ้าเป็นเราเข้าไปอยู่ในที่แออัดแบบนี้และกำลังถูกขนส่งไปที่ที่กำลังถูกจะฆ่า เราคงทุกข์ทรมานมากเลยนะคะดูสัตว์เหล่านั้นเขาไม่ได้มีความสุขกับ สิ่งที่เขาเป็นที่มนุษย์ทั่วไปที่บอกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐแล้วยื่นสิ่งนี้ให้เขา นะคะเพราะบั้นปลายปลายทางก็คือขนส่งไปปุ๊บ มันก็ต้องไปจำหน่ายไปลงค่าเพื่อที่จะชำแหละออกมาให้มนุษย์มันอำมหิตมากเกินไป อำมหิตยังไงอ่ะแล้วก็ตัวเองนี่แหละเป็นคนหยิบยื่นความตายให้กับสัตว์เหล่านั้น แต่สัตว์เหล่านั้นนี่เขาไม่ได้ยินยอมที่จะตายนะคะ เหมือนบางทีเราจะไปเรียกไก่อะไก่ไก่กุ๊ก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 มันก็ไม่มาหาเรานะคะมันวิ่งหนีเราหางจุดตูดเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากตายเช่นเดียวกันกับเราเราไม่อยากตายฉันใดสัตว์เหล่านั้นก็ไม่อยากตายฉันนั้นนะคะดู มนุษย์ที่บอกว่าตัวเองเป็นสัตว์ประเสริฐเนี่ยควรจะมาพัฒนาจิตใจของเราให้เป็นสัตว์ประเสริฐสมชื่อด้วยการปล่อยให้สัตว์เหล่านั้นเป็นอิสระคืนชีวิตให้กับเขาด้วยการมาถือศีลกินผักกินเจกินมังสวิรัติกินพืชผักแบบนี้ค่ะนะคะกินมะม่วงนะคะกินยอดสะเดา หรือว่ากินลำไยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ